ตอนนี้เรามาถึงเมือง Bikaner แล้วนี่มาพักที่โรงแรม ในเมือง Bikaner โรงแรมสวยมาก โรงแรมสวยเนาะ
กินข้าวที่นี่เนาะเออ
ดูดิ
ไม่ไม่ตื่นเลย นี่โรงแรมเอ่อ ชื่ออะไรนะ ฮาราสาฮาวาลีนี่นี่ไปมานี้ไปเรื่อย
โรงแรมฮาราซาฮาวเวลี ฮาราซาฮาวารี โรงแรมสวยมากชัยโยหน่อยเร็วเราถึงไหนแล้วนี่ชัยโย นี่สวยมาก ร้อนไหมร้อนนิดนึงเนาะ ฮาราซาฮาวารี อยู่เมือง Bikaner สวยมาก เออเป็นแบบ กรอบประตูไม้แกะแล้วก็เป็นหินทรายซุ้มเป็นหินทรายหมดเลย หินแกะ
แอปคือไปส่งกระเป๋าบนห้องกระทำแอปเนาะ
หาอะไรอะครับ
ไม่มีอะไร
चाबी कहाँ है?
แล้วแต่
Thirty six, thirty seven, thirty three.
เออเออใช่ฉันก็ให้เท่านี้
Yes, please. This way. Take out. Follow him, sir. Excuse me.
คนละยี่สิบ อ๋อที่นี่ขามาทางนี้
ท็อปดูกระเป๋าท็อปด้วยนะว่าอยู่ไหน ท็อปถุงมา
นี่มานี่มานี่เขาไปทางนี้
อันนี้มันที่ต้องเอาลง
นี่ไงนี่ไงเอาไหมเนี่ย
อ่า
อะไร
this one and
โอเค
that that one together. เบ๊ปะปะ
อื
นี่นี่ไป
ม
เบ๊อันนี้ผสม เดินบนท่อตกท่อนะ เรายกกระเป๋ามา
ให้เขานำไปเลยครับบอกเขาชี้นำไปเลย โอเค อันนี้ทางเดินจะขึ้นโรงแรมห้องพักเรา
แต่พัดลมนะวันนี้เพราะว่าที่ทะเลทรายตอนกลางคืนอากาศมันจะเย็นประมาณยี่สิบองศาอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยติดแอร์กันเท่าไหร่ อืมที่คุณหู ขึ้นน้ำมันว่าถ้าแพ้หน่อยได้ เอาน้ำเย็นพอ
มันก็อุ่นนะเมื่อคืนนี้แต่มันก็หน่อย
เพราะมันเลือกห้องก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
ข้างล่างหนึ่งบนสอง
ฮะ
one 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 here or two
Two second, second floor.
ฮะ
ข้างล่างหนึ่งห้องบนสองห้องเลือกเอาก่อน
อันนี้อันนี้ห้องหนึ่งไปดูก่อนไหมใครจะอยู่
ไม่ต้องดูหรอกแต่อยู่เลย พออยู่ใกล้ๆอีฟมันก็ดี พออยู่ใกล้อีฟมันก็ดีมันสะดวกกว่าไง
วันนี้
เออเพราะว่าจะได้เดิน
เขาอยู่เลยเหรอ
เราจะได้เดินไปดูเบฟ
เดินไปดูลูกไง เออ
โอเค อ่า this one and blue one.
เราอยู่ชั้นสาม โอ้ย วิวสวยเชียว
ฮะ
ฮะ
อืมมันเป็นคันไดสูง
อืม ไปครับ นี่เป็นห้อง เปิดไฟหน่อยค่ะ
ไม่ออกใช่
ไปแล้ว
เย้
เย็บ มีมีเท่าไหร่ ให้คนเท่าไหร่เลย รวมไปเลย
ไม่รู้ไม่รวมไม่ได้
คนละยี่สิบบาท
คนละสิบ
คนยี่ สิบสิบบาทเหรอ
คนละ ยี่สิบใช่ไหม
คนละยี่สิบก็ได้ แค่นั้นเรายกกระเป๋าให้หน่อย
สี่ หก
เฮ้ยเฮ้ย
ก็คนละยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบรูปี
ก็นี่มันแบงค์สิบ
ก็คนละยี่สิบ สองคน
อะไร
สองคน you and you เอายกกระเป๋าให้แล้วกันเนี่ยโอเค thank you
Uh,
thank you
do you have do you have a people who uh
โอ้ยนี่เป็นห้องพัดลมนะคะ